สื่อสังคมออนไลน์ของทางเวียดนามโพสต์พักสงครามที่น่ากลัวแม้ประเทศไทยจะประกาศแบนแต่ 6 ชาติยืนยันเข้าร่วมกุนขแมร์ในซีเกมครั้งที่ 23 ที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพดังนั้นประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมด 7 จาก 11 ประเทศจะแข่งขันกันเพื่อชิง 19 เหรียญทองในกีฬาซีเกมเป้าหมายของทีมกุนขแมร์เวียดนามคือคว้า 3 เหรียญทองในกีฬาซีเกมครั้งนี้นะก็เป็นการโพสต์หัวข้อข่าวจากทางเพจของเวียดนามนะครับได้โพสต์หัวข้อข่าวเอาไว้นะครับเดี๋ยวเรามาดูข่าวจากทางฝั่งไทยกันบ้างนะครับสหพันธ์กุนขแมร์นานาชาติประกาศยืนยันว่า 7 ชาติได้แก่กัมพูชาอินโดนีเซียลาวมาเลเซียเมียนมาฟิลิปปินส์และเวียดนามจะเข้าร่วมการแข่งขันกุนขแมร์ในศึกซีเกม 2023 ในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2566 สหพันธ์กุนขแมร์นานาชาติประกาศผ่านเฟซบุ๊กยืนยันว่า 7 ชาติเข้าร่วมการแข่งขันกีฬากุนขแมร์ในศึกซีเกม 2023 ที่ประเทศกัมพูชาเป็นเจ้าภาพได้แก่ประเทศกัมพูชาอินโดนีเซียลาวมาเลเซียเมียนมาฟิลิปปินส์และเวียดนามซึ่งสวนทางกันกับสหพันธ์มวยไทยนานาชาติหรือ IFMA ประกาศก่อนหน้านี้ว่าสมาชิกสมาพันธ์มวยไทยนานาชาติได้แก่มาเลเซียเวียดนามฟิลิปปินส์อินโดนีเซียและสิงคโปร์จะไม่เข้าร่วมการแข่งขันกุนขแมร์ในศึกการแข่งขันกีฬาซีเกม 2023 นี้โดยก่อนหน้านี้ IFMA เคยประกาศว่าหากประเทศใดส่งนักกีฬาเข้าร่วมกุนขแมร์ในศึกการแข่งขันกีฬาซีเกม 2023 จะถูกแบนห้ามเข้าร่วมการแข่งขันหรือกิจกรรมของ IFMA อย่างน้อย 1-2 ปีสื่อหลักของทางไทยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูความคิดเห็นของชาวเวียดนามกันบ้างนะครับว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรกับข่าวนี้นะครับโดยชาวเวียดนามท่านแรกนะครับเขาบอกว่าไทยไม่ชอบศิลปะการต่อสู้ของเขมรเอามากๆหลังจากนั้นก็มีผู้เข้ามาตอบความคิดเห็นนี้โดยเขาบอกไว้ว่าเขาบอกว่าเขมรเลียนแบบมวยไทยทะเลาะกันเรื่องประเพณีนี้มานานหลังจากนั้นก็มีชาวเวียดนามเข้ามาตอบคอมเมนต์นะฮะเขาบอกว่าไม่ควรเข้าร่วมเรื่องนี้เพราะควรรอให้2ประเทศมีความชัดเจนในผลสรุปร่วมกันหลังจากนั้นก็มีชาวเวียดนามอีกหนึ่งท่านนะครับตอบความคิดเห็นนี้นะครับโดยเขาตอบความคิดเห็นนี้ไว้ว่าถ้ามันไม่ยุติธรรมก็อย่าเข้าร่วมเลยแล้วเจ้าของคอมเมนต์นะครับเขาก็มาตอบกลับว่าบ่อน้ำประจำหมู่บ้านแต่เรายังไม่ได้ก้าวออกไปยังคงเป็นสนามเด็กเล่นที่เหมาะสมกับนักกีฬาเวียดนามไม่มีนักกีฬามวยไทยชาวเวียดนามคนไหนอยากเข้าร่วมศึกสหพันธ์มวยขู่พวกเขาเพราะพวกเขาเรียนมวยไม่ใช่กุนขแมร์สามารถพูดได้ถ้าคุณนั่งดูแต่นักกีฬามืออาชีพฝึกฝนมาตั้งแต่เด็กมวยไทยคืออาชีพทั้งหมดของพวกเขาคุณจะเอาสิ่งนี้หวนกลับคืนมาได้ไหมแล้วก็ตอบกันไปตอบกันมานะครับต่างคนก็ต่างให้เหตุผลนะครับคนหนึ่งว่าควรเข้าร่วมอีกคนหนึ่งว่าไม่ควรเข้าร่วมนะครับความคิดเห็นต่อไปนะครับเป็นของชาวเวียดนามอีกหนึ่งท่านนะฮะเขาบอกว่าความจริงของผู้แข็งแกร่งท้ายที่สุดนี่คือกีฬาหลังจากนั้นก็มีชาวเวียดนามนะครับที่เป็นคนโพสต์ความคิดเห็นก่อนหน้านี้นะครับเขามาตอบว่าคุณชัดเจนมวยไทยดังไกลทั่วโลกแต่กุนขแมร์ ไม่รู้จักความคิดเห็นต่อไปนะครับเป็นของชาวเวียดนามอีกหนึ่งท่านนะฮะเขาบอกไว้ว่าเป็นนั่นเพราะว่านักกีฬาที่เข้าร่วมมีโอกาสที่จะได้รับเหรียญมากขึ้นแต่การฝึกซ้อมตลอดทั้งปีแล้วยกเลิกเป็นเรื่องที่ยากเช่นกันกับเงื่อนไขสำหรับนักกีฬาเวียดนามที่น่าสังเวชมาเป็นเวลานานเพียงแต่รอรางวัลเพื่อรับรายได้เท่านั้นหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชานะครับท่านที่เคยโพสต์ความคิดเห็นแรกนะครับกลับมาตอบกลับโดยเขาบอกไว้ว่าการเข้าร่วมการแข่งขันที่มีเกียรติแต่ฉันแน่ใจว่านักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันกุนขแมร์ในครั้งนี้จะถูกกดดันจากทีมหัวหน้านักกีฬากลัวการตอบโต้ในความเป็นจริงพวกเขาไม่ต้องการเข้าร่วมเพราะถ้าเข้าร่วมกีฬากุนขแมร์จะถูกห้ามไม่ให้เข้าร่วมการจัดการแข่งขันชกมวยที่จัดโดยสมาพันธ์มวยไทยอีกอย่างไม่มีนักมวยคนไหนอยากจะให้สิ่งที่ตนพยายามฝึกมาตลอดถูกเรียกว่ากุนขแมร์ในภายหลังและเจ้าของคอมเมนต์นะครับเขาก็มาตอบกลับนะครับบอกว่าพูดเหมือนรู้หมดแล้วหลังจากนั้นก็มีชาวเวียดนามอีกหนึ่งท่านนะครับเข้ามาตอบคอมเมนต์นี้คืนนะครับบอกว่าทำไมคุณถึงว่าไทยเป็นเจ้าของมวยของเขมรก็ก๊อปไทยไทยก็ก๊อปเขมรเพราะเขมรมีสงครามระหว่างเขมรเขมรช่วงแบ่งแยกสีผิวเขมรเลยขาดการส่งเสริมศิลปะป้องกันตัวตั้งแต่เดิมของเขมรก็ประมาณว่าก๊อปกันไปก๊อปกันมาความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านต่อไปนะครับเขาบอกไว้ว่าเขมรมีกีฬานี้มานานแล้วมันยังอยู่ในท่าเต้นรำของพวกเขาด้วยความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกไว้ว่าการมีส่วนร่วมของเวียดนามเป็นเรื่องการเมืองไม่ใช่เรื่องธรรมชาติสำหรับกัมพูชาพึ่งพาไทยกับเวียดนามตั้งแต่ปี 2522 เข้าร่วมเพื่อให้ชาวเขมรรู้ว่าใครคือเพื่อนของพวกเขามาเลเซียก็เช่นกันพวกเขากำลังมีข้อพิพาทกันกับประเทศไทยโดยทั่วไปแล้วแต่ละประเทศมีความมั่นใจของตนเองประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งที่มีเครื่องบินอเมริกาหลายร้อยลำทิ้งระเบิดในเวียดนามซึ่งพวกเขายังไม่ได้เฉลยหลังจากนั้นนะครับก็มีชาวเวียดนามที่คอมเมนต์ก่อนหน้านี้นะครับไม่อยากให้เวียดนามส่งนักมวยเข้าร่วมกุนขแมร์นะครับเขาบอกไว้ว่าเวียดนามเข้าร่วมเพราะเหรียญรางวัลเท่านั้นฤดูกาลล่าสุดเวียดนามไม่แพ้ไทยในจำนวนเหรียญในซีเกมดังนั้นเวียดนามจึงต้องการฉวยโอกาสและคว้าโอกาสให้มากที่สุดความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวเวียดนามนะครับเขาก็มาตอบคอมเมนต์ไว้ว่าแล้วนักกีฬามวยที่เข้าแข่งขันกุนขแมร์จะเข้าร่วมการชกมวยที่อื่นได้ไหมความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกไว้ว่าถ้าเวียดนามเข้าร่วมในการแข่งขันครั้งนี้ใครจะกล้าสู้หลังจากนั้นก็มีชาวเวียดนามนะครับอีกท่านหนึ่งเข้ามาตอบนะครับบอกว่าช่วยลดความมั่นใจนั้นลงได้ไหมหลังจากนั้นก็มีชาวเวียดนามอีกหนึ่งท่านมาตอบความคิดเห็นนี้บอกว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะหลังจากนั้นก็มีชาวเวียดนามอีกหนึ่งคนมาตอบความคิดเห็นนี้โดยเขาบอกไว้ว่าหากคุณต่อสู้คุณจะบุกไปทางตะวันตกแต่คราวนี้ไม่ใช่ทางเหนือแต่ไปทางใต้เขาบอกว่าถ้าคัดค้านประเทศทางตะวันตกจะก้าวหน้าแต่คราวนี้ไม่ใช่ตะวันตกทางเหนือแต่เป็นทางใต้นะก็คงจะเป็นตะวันตกเฉียงเหนือนะครับนะแต่ว่าโปรแกรมแปลมาแบบนี้นะฮะก็คงจะหมายถึงประเทศลาวประเทศกัมพูชา นะครับแล้วก็ประเทศไทยด้วยนะฮะความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาเข้ามาตอบกลับของคอมเมนต์นี้โดยเข้ามาตอบกลับความมั่นใจของชาวเวียดนามนะครับท่านนี้เขาโดยบอกไว้ว่าช่วยลดภาพลวงตานั้นลงหน่อยแล้วก็มีชาวเวียดนามอีกหนึ่งท่านนะครับมาตอบคอมเมนต์ความมั่นใจของชาวเวียดนามนะครับบอกว่าให้แอดมินเพจมาตอบเถอะความคิดเห็นต่อไปนะครับเป็นของชาวเวียดนามนะครับโดยเขาบอกไว้ว่าเราควรร่วมกับกัมพูชานะณจุดนี้เมื่อไม่มีไทยเราจะได้เปรียบมากหลังจากนั้นก็มีชาวเวียดนามอีกหนึ่งท่านกลับมาตอบความคิดเห็นนี้นะครับบอกว่าคุณไม่ได้เรียนรู้เลยเหรอจำได้ไหมว่าปีที่แล้ว e-sport ของเราโดนไทยหักอกน่าจะเป็นเรื่องของการแข่งขันเกม ROV นะครับในซีเกมครั้งก่อนนะฮะซึ่งเวียดนามตั้งความหวังไว้กับเหรียญทองนี้มากแต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ให้ทีมชาติไทยนะครับความคิดเห็นต่อไปเขาบอกไว้ว่าทำไมคุณถึงกลัวประเทศไทยกันจังหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชานะครับเขามาตอบว่าสุดยอดเลยรักมากๆจากกัมพูชานะความคิดเห็นต่อไปเนี่ยเขามาคอมเมนต์ไว้ว่ากุนขแมร์เรียกอย่างหนึ่งว่าโวคแมใช่ไหมนะฮะโดยเขาเอาไปเปรียบเทียบกับโววินัมของเวียดนามนะครับหลังจากนั้นนะครับชาวเวียดนามนะครับมาตอบความคิดเห็นนี้นะครับโดยเขาตอบกลับไว้ว่าแปลว่าศิลปะการต่อสู้ฝ่ายกัมพูชาเรียกคำว่ากุนขแมร์แทนคำว่าโบกาตอเพื่อเพิ่มการจดจำในแบรนด์ดูเหมือนแม้กระทั่งคนที่เป็นคนเขมรโดยกำเนิดก็ยังไม่รู้จักกุนขแมร์หลังจากนั้นนะครับเจ้าของเม้นต์เขาก็มาตอบกลับนะครับผู้ที่ตอบกลับความคิดเห็นนี้ไว้ว่าฉันมาจากกุนขแมร์หลังจากนั้นนะครับผู้ตอบคอมเมนต์เขามาตอบกลับโดยเขาตอบกลับไปว่าครอบครัวของคุณพูดภาษาเขมรเหรอหลังจากนั้นนะครับเขาก็มาตอบกลับนะครับใช่ไม่เป็นไรพี่ชายคุณพูดได้ดีแล้วก็ถามกันไปกันมานะครับว่าอยู่ที่ไหนมาจากไหนนะฮะน่าจะเป็นคนเวียดนามเชื้อสายกัมพูชานะครับมาดูความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าการป้องกันตัวของเวียดนามแล้วก็มีชาวกัมพูชานะครับมาตอบกลับว่าขอบคุณเพื่อนความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวเวียดนามเขาบอกว่าถ้าไทยเล่นก็ต้องยอมรับว่าเป็นกุนขแมร์นะไม่ใช่มวยนายเคลมลึกมากดูความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวเวียดนามนะครับโดยเขาเข้ามาคอมเมนต์ไว้ว่ากุนขแมร์กับมวยเกือบเหมือนกันความคิดเห็นต่อไปนะครับเป็นความคิดเห็นที่เข้ามาตอบกลับกับคนที่บอกว่ากุนขแมร์กับมวยในเกือบเหมือนกันโดยเขาตอบไปว่าการป้องกันตีบางส่วนของกุนขแมร์โบกตหลายประเทศรู้ว่ามันคือมวยไทยเป็นเพียงการเลียนแบบเพราะการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของเขมรแดงฆ่าคนที่มีความรู้และมีความสามารถนับล้านดังนั้นกุนขแมร์อ่อนแอกว่ามวยไทยมีชาวไทยนะครับเข้าไปตอบโดยการนำรูปภาพไปโพสต์ตอบคอมเมนต์หลายท่านเลยทีเดียวนะฮะมาดูความคิดเห็นของชาวไทยท่านนี้นะครับที่มาตอบกลับความคิดเห็นของชาวเวียดนามครับโดยบอกว่าเขาเขมรเป็นเมืองขึ้นของสยามเป็นเวลา400 ปีมวยไทยพัฒนาขึ้นเองไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกุนขแม หลังจากนั้นก็มีชาวเวียดนามเป็นเชื้อสายกัมพูชานะครับเขามาตอบบอกว่าโปรดทบทวนความสุภาพของคนไทยคนไทยใช้แค่มวยแต่วัฒนธรรมที่ไทยใช้ทุกวันนี้เป็นของเขมรเป็นเวียดนามเชื้อสายกัมพูชานะครับหลังจากนั้นนะครับก็มีคนเข้าไปตอบคอมเมนต์นะครับซึ่งเป็นคนกัมพูชานะครับเขาตอบความคิดเห็นของชาวเวียดนามเชื้อสายกัมพูชาท่านนี้ว่าจิตใจคนไทยเป็นเพียงเม็ดเล็กๆใต้ฝุ่นฝ่าเท้าของกษัตริย์รับเอาวัฒนธรรมของกัมพูชาไปแล้วก็หยิ่งผยองถ้ากัมพูชาไม่เกิดสงครามกับเขมรแดงประเทศไทยคงไม่มีค่าอะไรสำหรับกัมพูชาหลังจากนั้นนะครับชาวเวียดนามเชื้อสายกัมพูชาท่านนี้นะครับเขาก็มาตอบกับความคิดเห็นของชาวกัมพูชาท่านนี้นะครับว่าไม่เหมือนในอดีตก่อนอังกอร์ไทยอพยพมาจากจีนขอดินแดนของเขมรไปเป็นชนเผ่าเล็กๆในอาณาจักรของพระเจ้าชัยวรมันที่7หลังจากพระเจ้าชัยวรมันที่7สวรรคตก็เกิดสงครามภายในเพื่อแย่งชิงอำนาจพวกเขมรใหม่ไทยลุกขึ้นมาได้ได้รับเอกราชรับเอาวัฒนธรรมของชาวเขมรมาจนกลายเป็นไทยจิตใจของคนไทยเป็นเพียงเม็ดเล็กๆใต้ฝุ่นฝ่าเท้าของกษัตริย์รับเอาวัฒนธรรมของกัมพูชามาหยิ่งผยองถ้ากัมพูชาไม่เกิดศึกกับเขมรแดงประเทศไทยก็ไม่มีค่าอะไรสำหรับชาวกัมพูชาก็เขาก็อวยกันไปอวยกันมานะครับหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาอีกหนึ่งท่านนะครับมาตอบความคิดเห็นไทยเป็นเพียงชนเผ่าหนึ่งภายใต้การปกครองของเขมรเมื่อกษัตริย์เขมรเสียกรุงให้กับไดเวียดถึง5ครั้งหลังจากนั้นนะครับชาวไทยมาตอบกับชาวเขมรนะครับโดยเขาก็มีการโพสต์ภาพเอาไว้ด้วยนะครับเป็นภาพเอกสารจีนพูดถึงขุนนางไทยนะครับการแต่งตัวของชาวไทยครับซึ่งเอกสารจีนได้บันทึกไว้นะครับโดยเขาตอบความคิดเห็นนี้เป็นภาษาเวียดนามไว้ว่าวัฒนธรรมเขมรถูกทำลายด้วยสงครามวัฒนธรรมของเราพัฒนามาถึงปัจจุบันโดยไม่สูญหายเขมรฟื้นฟูวัฒนธรรมของตนโดยลอกเลียนแบบวัฒนธรรมปัจจุบันของเราพวกเขาอ้างสิทธิ์และคัดลอกรูปแบบทั้งหมดของเราไปโดยไม่มีการพัฒนาใดๆทั้งสิ้นหลังจากนั้นนะครับก็มีชาวไทยอีกหนึ่งท่านได้มีการโพสต์ภาพเป็นภาพของพระมหากษัตริย์ของไทยและของกัมพูชานะครับแล้วเขาก็พิมพ์ข้อความเป็นภาษาอังกฤษไว้นะครับว่าใครเป็นทาสคนเขมรไม่มีศักดิ์ศรีเป็นทาสของทุกอาณาจักรความคิดเห็นนี้นะครับชาวไทยท่านเดิมนะฮะท่านเขาก็มาโพสต์ภาพแล้วก็ให้ข้อมูลนะครับใครขอเขมรฮ่าฮ่าฮ่านี่คือเขมรที่ร้องขอกษัตริย์ไทยหลังจากถูกทำลายโดยพลพตและอ้อนวอนใต้เท้าของคนไทยเพราะไม่มีจะกินในเขตแดนของประเทศไทยหลังจากนั้นก็เป็นชาวเวียดนามเชื้อสายกัมพูชาท่านเดิมก็ตอบกลับความเห็นของคนไทยท่านนี้ว่าไอ้ไทยบ้าเอ้ยก็เนี่ยนะฮะถ้าสมมติว่าโดนหลักฐานเยอะๆนะครับเขาก็จะเฉออกด้านข้างแบบนี้นะครับมาดูความคิดเห็นต่อไปนะครับเป็นของชาวไทยท่านที่มาให้ข้อมูลเนี่ยนะครับตอบกลับบอกว่ากลับไปหาข้อมูลจากครอบครัวและบรรพบุรุษของคุณและบรรพบุรุษทาสของคุณปฏิเสธไม่ได้ว่ากัมพูชาเป็นรัฐราชบรรณาการของสยามกว่า400ปีแต่กษัตริย์นโรดมก็ยังได้รับการเลี้ยงดูจากกษัตริย์ไทยเสียก่อนเป็นของชาว เวียดนามเชื้อสายกัมพูชาอีกหนึ่งท่านนะครับเขาบอกว่ามวยในภาษาไทยมีรากศัพท์มาจากคำว่าคุณนะครับหลังจากนั้นชาวไทยท่านเดิมนะครับก็มาตอบกลับความคิดเห็นนี้นะครับโดยเขาบอกไว้ว่าฟูโกเป็นดินแดนของเขมรหลังจากนั้นนะครับชาวเวียดนามเชื้อสายกัมพูชาท่านนี้นะครับก็มาตอบกลับคนไทยท่านนี้โดยบอกว่าแต่ตอนนี้เป็นของเวียดนามความเห็นต่อไปนะครับเป็นของชาวเวียดนามนะครับเขาบอกว่านี่คือการเมืองไม่ใช่การต่อสู้ชาวเวียดนามเชื้อสายกัมพูชาอีกหนึ่งท่านนะครับก็มาตอบว่าการวิเคราะห์หาที่มาของกุนขแมร์กับมวยไทยถ้าวิเคราะห์แค่ประวัติศาสตร์คงไม่ได้ความคิดเห็นต่อไปนะครับเป็นของชาวเวียดนามนะครับเขาบอกไว้ว่าเราก็เป็นชาวเขมรนะก็เป็นชาวเวียดนามเชื้อสายกัมพูชาอีกหนึ่งท่านนะครับก็ยังมีความคิดเห็นของชาวเวียดนามใต้หลายคนนะครับที่เขาเชื่อว่าเขาเป็น มีบรรพบุรุษเป็นชาวเขมรมีชาวเวียดนามเชื้อสายเขมรอีกหนึ่งคนนะครับมาตอบกลับไปว่าเขมรเวียดนามแข็งแกร่งกว่าก็น่าจะประมาณว่าเขมรเวียดนามเชื้อสายเขมรเนี่ยแข็งแกร่งกว่าเขมรซึ่งเขาเรียกตัวเองว่าเขมรนำนะครับหรือว่าเขมรเวียดนามนะครับความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวเวียดนามบอกว่าเขมรในเวียดนามตอนใต้มีน้อยคนนักที่จะรู้จักกุนโบกตอเพราะไม่มีโรงเรียนสอนแล้วข้อดีล่ะคืออะไรหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชานะครับมาตอบนะเขาพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษสั้นๆด้วยว่าคุณขแม Cambodia ความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวเวียดนามนะครับเขาบอกว่าบางทีไทยอาจจะแบนเวียดนามชาวกัมพูชาเข้ามาตอบนะฮะโดยบอกว่าไทยเด็กน้อยหลังจากนั้นนะครับเจ้าของคอมเมนต์ก็มาตอบกลับความคิดเห็นนี้นะครับโดยเขาบอกว่าอายุเท่าไหร่พวกคุณต้องต่อสู้กันมานานแค่ไหนเหนื่อยที่จะไปไหนแล้วขอให้คุณสมหวังกับความปรารถนาของคุณนะแล้วก็มีชาวเวียดนามนะครับมาตอบกลับความคิดเห็นนะครับของท่านนี้นะครับโดยเขาบอกไว้ว่าประเทศไทยตั้งแต่ยุคกษัตริย์โบราณจนถึงบัดนี้ก็ยังมีความโลภเย่อหยิ่งอยู่คล้ายจีนหรือมากกว่าจีนฉันหวังว่าประเทศต่างๆจะเอาชนะประเทศไทยตลอดกาลและนิรันดรกำจัดมวยไทยของมันก็คงจะเป็นชาวเวียดนามนะครับเพราะเวียดนามเขาก็จะมีปัญหากับไทยกับจีนมาตลอดเวลานะครับความคิดเห็นต่อไปนะครับเป็นของชาวเวียดนามนะครับโดยเขาให้ความคิดเห็นไว้ว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ไม่เคยเข้ากันต่อไปเป็นความคิดเห็นของชาวกัมพูชาหนึ่งท่านนะครับก็บอกว่าโววินัมคุณมีส่วนร่วมอย่างกระตือรือร้นในศิลปะการต่อสู้ระดับชาติแล้วฉันจะเข้าร่วมอีกครั้งหากคุณใช้เวลาในการค้นหาไทยได้คัดลอกได้ขโมยของของกัมพูชาไปเกือบทั้งหมดแม้แต่เวียดนามและชาวลาวก็สนับสนุนกุนขแมร์และพวกเขายังคิดว่าเขมรเป็นต้นฉบับและไทยเป็นเพียงผู้ก๊อปปี้คุณค่าทางวัฒนธรรมทั้งหมดของอาณาจักรเขมรในปัจจุบันยังคงอยู่ในลาวและไทยเป็นอย่างมากนะครับก็เป็นความคิดเห็นของชาวกัมพูชานะครับแต่ตอบเป็นภาษาเวียดนามนะฮะต่อไปเป็นความคิดเห็นของชาวกัมพูชาหนึ่งท่านนะครับก็บอกว่าแต่ไม่ยอมรับและมักอิจฉากัมพูชาจะทำอะไรก็อ้างว่ากัมพูชาเรียนรู้มาจากมันและพวกมันช่วยเหลือชาวกัมพูชาตั้งแต่สมัยกษัตริย์จนถึงลูกหลานปัจจุบันและความโลภความเย่อหยิ่งไม่เคยถูกลบล้างไปมันเก็บความแค้นไว้ตั้งแต่ไม่สามารถยึดนครวัดไว้ได้ไม่มีความอายอะไรทั้งนั้นหลังจากนั้นนะครับก็ตอบกันไปตอบกันมาขโมยก็เหมือนมโน บอกว่าโลกได้สูญเสียความคิดมันเป็นเพียงเพราะว่าพวกเขาหลอกตัวเองสุ่มสี่สุ่มห้าและเพ้อฝันคุณไปดูที่หน้าเพจเอเชียสกายไลน์พวกนั้นโพสต์รูปเกี่ยวกับพวกนั้นมีผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ลงรูปกัมพูชาทีไรก็อิจฉากัมพูชาทุกทีมีชาวเวียดนามบางส่วนก็ร่วมแสดงความคิดเห็นกับชาวไทยและคิดตามประเทศไทยด้วยหลังจากนั้นนะครับก็มีชาวเวียดนามนะครับอีกหนึ่งท่านนะฮะมาตอบความคิดเห็นนี้นะครับโดยเขาบอกไว้ว่าไม่ใช่คนเวียดนามตามไทยหรือใครอื่นเพราะกัมพูชามักยืนกรานเรื่องดินแดนของเวียดนามใต้คนเวียดนามจำนวนมากจึงเกลียดและไทยกับเวียดนามไม่มีความขัดแย้งรุนแรงใดๆเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แผ่นดินใหญ่เวียดนามไทยลาวมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมีแต่เขมรเท่านั้นที่เกลียดไทยเวียดนามและดูถูกลาวหลังจากนั้นก็มีชาวเวียดนามนะครับมาตอบความคิดเห็นเชิงประชดไว้ว่าเขมรช่างอ่อนโยนเหลือเกินหลังจากนั้นนะครับก็ชาวกัมพูชาท่านนี้ก็กลับมาตอบกับความคิดเห็นของชาวเวียดนามนะครับที่ประชดประชันท่านนี้ว่าปากถุงโสโครกที่มันทำให้คุณเป็นคนดีได้ยากหลังจากนั้นก็มีชาวเวียดนามเชื้อสายกัมพูชาอีกหนึ่งท่านนะครับก็กลับมาตอบกลับบอกว่าก่อนหน้านี้พยายามยึดปราสาทพระวิหาร 1-2 ครั้งแต่ไม่สำเร็จทั้งยังสร้างเทวาลัยแบบเดียวกับสถาปัตยกรรมของนครวัดแต่สุดท้ายก็พังทลายลงในที่สุดแล้วก็ก๊อปปี้ไปที่อื่นๆอีกมากมายความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวเวียดนามเชื้อสายกัมพูชานะครับให้ความคิดเห็นไว้ว่ามวยไทยคัดลอกมาจากกุนขแมร์มีชาวเวียดนามเชื้อสายกัมพูชามาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าใช่คุณพูดถูกสยามเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ไทยลาวที่อพยพมาจากจีนตอนใต้ลงมาอาศัยอยู่บนดินแดนของอาณาจักรอังกอร์และดินแดนของชาวมอญความคิดเห็นต่อไปนะครับเป็นของชาวเวียดนามนะครับโดยเขาบอกไว้ว่าคนเขมรกับเวียดนามตีกันสงสัยจะเบื่อเลยหันไปตีกับไทยเพื่อขยับไปอีกขั้นความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวเวียดนามเชื้อสายกัมพูชานะครับให้ความคิดเห็นไว้ว่าในช่วงทศวรรษที่ 60 ถึง 70 ที่เวียดนามยังคงสงครามกับสหรัฐกัมพูชาได้รับเอกราชตั้งแต่ปี 2497 หลังข้อตกลงเจนีวากัมพูชาพัฒนาเศรษฐกิจและทุกอย่างก่อนที่พลพตจะพ่ายแพ้ในขณะเดียวกันเวียดนามก็ต่อสู้กับไฟสงครามฉันในเวลานั้นได้ค้นหาก่อนที่จะตัดสินใจหลังจากนั้นชาวเวียดนามเจ้าของคอมเมนต์นะครับก็กลับมาตอบความคิดเห็นของชาวกัมพูชาท่านนี้ว่าและในขณะที่พวกเขากำลังงี่เง่าก็บอกให้เราไปบุกมาดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชาท่านนี้นะครับเขาก็มาตอบกลับความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านเมื่อสักครู่บอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของประวัติศาสตร์ที่ปลาใหญ่มักจะกินปลาเล็กปัจจุบันรู้ไหมมันใช้เวลานานแค่ไหนลาก่อนชาวเวียดนามอีกหนึ่งท่านนะครับมาตอบความเห็นบอกว่ามันไม่ใช่เพราะวิสาหกิจที่เป็นของเวียดนามผมยังชอบประเทศไทยเพราะคนกัมพูชามากมายเป็นอันตรายและเป็นภัยต่อเวียดนามในอนาคตถ้าไม่ร่วมมือกับไทยตอนนี้จมน้ำตายเขมรไม่มีโอกาสในภายหลังจีนกำลังเชื่อมต่อสายเคเบิลใยแก้วแสงข้ามทะเลไปยังกัมพูชาแล้วการคมนาคมของเราก็จะถูกคุกคามจะดีกว่าตอนนี้ที่จะรวมพลังกับไทยเพื่อบดขยี้เขมรความคิดเห็นต่อไปนะครับก่อนนี้กัมพูชาพัฒนาขึ้นเล็กน้อยเนื่องจากจีนมาจากการแข่งขันซีเกมกัมพูชาได้ขอใช้สิทธิศิลปะการต่อสู้ของเขมรแล้วจะมาอ้างทั้งวัฒนธรรมของไทย และอาจรวมถึงดินแดนของเวียดนามด้วยนี่แหละเป็นสิ่งที่เราต้องจัดการกีฬาที่มีการข่มขู่ก็ไม่ต่างอะไรกับหมาที่หวงกระดูกความคิดเห็นทั้งหมดที่ผมได้อ่านไปนะครับเป็นการแปลด้วยโปรแกรมอัตโนมัติเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีข้อความไหนที่ผมแปลผิดไปสรุปใจความผิดเพี้ยนไปจากเดิมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยก็แล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยกันแล้วกันวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ